สวัสดีครับ วันนี้มีโอกาสมาเล่นน้ำทะเลที่หาดน้ำใส อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับ ก็ มาอยู่สัตหีบ ได้หกเดือนแล้ว วันนี้มีโอกาส เข้ามาชม เป็นหาดที่สวยงามมากครับ แล้วก็เด็กๆมาเล่นน้ำเยอะ เพราะว่าหาดตรงเนี้ยเป็นหาดที่ทอดยาวลงทะเล ไม่มีความลึกไม่มีความชันทำให้ เด็กเล่นนี่ปลอดภัยนะครับ แล้วก็น้ำใสดีมากครับ น้ำใสดีมาก คนมาเยอะมากครับ ด้านหลังก็โน่นบนฝั่งก็เยอะครับบนฝั่งก็เยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมคงต้องเล่นน้ำแล้วล่ะมีนี่ครับ กระเป๋ากันน้ำซื้อไว้ตั้งแต่ปีห้าเจ็ดตอนไป ราชการเรือที่อันดามันอันดามันนะครับ ก็ตอนนั้นมีอุปกรณ์พร้อมทั้ง สโนว์เกิล นะ ก็ซื้อไว้เพราะว่า เรือก็จะจอดตามเกาะแล้วก็สามารถที่จะลงไปดำดูปลาดูปะการังโดยเฉพาะที่เกาะเกียงนะครับ เป็นหมู่เกาะสิมิลัน ปลาสวยงามมากครับ หมู่เกาะสุรินทร์ก็สวยอ่า ที่นี่สัตหีบครับ หาดสวยครับ แต่ถ้าจะไปดู ปลานีโม่ก็ ได้ครับดูเกาะแสมสาร อย่าลืมนะครับ หาวันมานะครับ หาโอกาสมา เที่ยวพักผ่อน ที่หาดน้ำใส สวยงามมาก เอาครับดูนี่ครับ ทรายละเอียดทรายละเอียด โอ้โหทรายละเอียดดีมาก โอ้นี่ครับ โอ้เด็กๆเล่นกันสนุกสนาน อืม เด็กก็มาเล่นปั้นดินกันเล่นน้ำกันสนุกสนาน ครับ ถ้ามีโอกาสมามาแวะชมมาเที่ยวได้นะครับ สวัสดีครับ